นี่เลย อันนี้อ่ะ
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดคลิปเปิดภาพออกมาเมื่อนี้กัน อยู่ครัวของเฮาคือเก่าเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะเอามาเฮ็ดกับข้าวป้าลุงเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็มีเมนู ผัดหมูใส่ใบกะเพราพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ ผัดกะเพราอะไรเนาะผัดกะเพราหมูป้าลุงเอ้ยเนาะ เอาก่อนอื่นกันเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีและสวัสดีป้าลุง FC กันเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่น้องนิวอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกับข้าวเช้า ให้ลูกให้แม่ตุ้ยก่อนแต่เบิ่ง
วินเนอร์ สบายดีวินเนอร์
ว้ายขี้มูกแท้ดิมานั่งเผาแม่กับขี้มูกแท้
ใช่วินเนอร์กำลังเผาอยู่เด้อป้าลุง น้องนิวเป็นมือกล้องให้มื้อนี้พอบุญบ่อยู่
โดยสบายดีป้าลุงแน่
โดยสบายดีเด้อป้าลุง FC กันเบิด
สบายดีไหมเนอะ สบายดีงามงามสบายดี
สุขคน
ดู อาตาหวานนะครับโอเค
<laughs>
เก่งหลาย มานั่งซอยแม่เฮ็ดกับข้าวเอาลุงเอ้ยวินเนอร์ก็ได้
เฮ็ดหยังกินเด้มื้อนี้
โอ้ย วันนี้กา แม่อินสิพัดกะเพราโอ้ วินเนอร์นี่ มาซอยบ่ดีมาหยังอันนี้ ฮะ
<laughs>
น่ะ
ให้กว่า
ไปอยู่น้ำตุ้ยไปดูไปห้องในตุ้ยเอ้ย
อันนี้เลยนี่นะนี่อ่ะ ติ้วนี่ติ้วได้ดูเออ
ห้องไม่ตุ้ยแน่เอาไปอยู่น้ำไม่ตุ้ยไปลูก
ยังบกนะดูไปดูมากกับบกมันคือกันแล้ว
ห้องอันในตุ้ยเอ้ย
อันนี้อันนี้นะ
ใส่น้ำซอสก่อนไปหน่อยเนาะน้ำมันหอยซอสลงไปแล้ว น้ำมันหอย
อันนี้อ่ะ
คุณนายตุ้ยห้องแล้วลูก
อันนี้นี่นี่มาแล้วโป๊ะโป๊ะโป๊ะนี่เดี๋ยว พี่เนอะ
น้ำใส่ก่อนหน่อยนึง
พี่ไม่อินกะสิเฮ็ดหยังเด้
นี่ไง เพ่เพ่เพ่
อ ผัดกะเพราหมูว่ะ วินเนอร์
นี่นะ
เห็นยัง เห็นยัง
นี่ไง
ข้าวก่อน โอ้
มาดิเป็นไงนะอันนี้อ่ะคนตีอ่ะ
โอ้ ยน้องวินเลย คุณอาพังในไม่ตุ้ยห้องนะ
คนตีอ่ะ
นางอยู่ซื่อซะนางบ่ไปกันนางอยู่ซื่อนางอยู่ซื่อนางนั่งนะแม่นี่โอเค
ชื่ออันนี้ผมไม่ถูกแล้วนี่เว้ยอันถูกผมถูกเท่เลย
โอเค
แต่มันมามันตีมันเด้ออีลาวันน่ะคือขี่ย่ำนี่น่ะ กูกลางเฮือนนี่อายคนได้
เบิ่งเบิ่งลูกเบิ่ง
เอา
เอาไปยังไง
<laughs> นั่งน้ำเอื้อย
คือขี่คือ
ลุงมาลูก
สบายดีป่ะลุงเนี่ยดูยิ้มรอ
งามงาม ยิ้มรอยิ้มรอ
ยิ้มรอลืมแน่
ตาหวานแน่
น้องวินเนอร์นี่
ตาหวานให้ป้าลุงในตี้ลูก
ปินจะไปอีกนะไว้ เด้ เย้ เย้ ทางวีอินวันกันเฮ็ดกับข้าวอยู่เด้อป้าลุง
เดี๋ยวมาพี่ดูละยังไม่อีก
วินเนอร์ไปไปไปอย่าไปนะแม่เด้อ
มามา
เก้
ใบกะเพราลงก่อนบานนี้พี่น้องเนาะ หอมหอมพี่ตุ้ยเพิ่นมักกินใบกะเพรา อันนี้ใส่หลาย
เออวิน
เพื่อมันยุบ
อย่าเฮ็ด
เนอะ
วินอย่าไปวิน เดี๋ยววินเนอร์ก็นั่งซ้อนอยู่ปะลุงเอง
มาพี่มานั่ง มานั่งแม่พี่ไหม นั่งแม่พี่ไหม
ไป
โอเค ผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ช่วยหน่อยนะฮะ
<laughs>
เออมัดแขนมัดนี่ มัดแขนชูจ้า มัดแขนชูจ้าสบายดีกันยังตาหวานให้ป้าลุงเนี่ย อ่ะส่งจุ๊บส่งจุ๊บให้ป้าลุงเนี่ย ให้เบิ่งแม่มัดให้มา ไปไม่ตุ้ยมัดให้ไปไป ไปแบบนี้ไม่ตุ้ยมัดให้ ไปแล้วป้าลุงเนี่ย ทาใบกะเพราสุกก่อน เพราหมาดก่อน
อืม
นี่ก็ไข่ดาวป้าลุงเลยเนาะ
กระแซ่
ไข่ดาว3 ลูกพอ
ไปกินน้ำกันปลาลูกเอ้ย
มา
มีอย่างกินน้ำกัน
มาผูกแขนให้เอามา
ไปอยู่แล้วไม่ตุ้ยแล้วบัดนี้
<laughs>
หนาว
ซีมาก่อนป้าลุงเนาะแซ่บอยู่บ่ ผัดกะเพราหมู พอดี เอากระเทียมมาหนึ่งเผื่อกินกับข้าวปลาดุกเนาะแซ่บ เครื่องเทา มาแล้ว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  ข้าวบอกให้มากก็รอไม่ตุ้ยกะ
ขัวไข่ดาว ผัดกะเพราหมูปลาลุงเอ้ยเนาะ
โอ้ย
กับข้าวหุง
ครบแล้วล่ะไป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 
วินน่ะ วินน่ะไปอยู่น้ำเมโต้เด้อวินน่ะ
ไปไปนี่ไป ไปไปตักข้าวไปไปลูก พี่น้องเนาะตัดภาพมาบันนี้กะ เฮ้ยนิวตักข้าวเรียบร้อยแล้วพอลงเลยเนาะ
วินเนอร์แกนั่งกินข้าวอยู่ด้วย
มามามาพี่วินเนอร์มาพี่ลงละ เอาไปยาล่ะ เอ้ยนิวสบายดีไหม สบายดีป้าลุงแน่
สบายดีป้าลุ
เอานั่งลง
ง มากินข้าวนำน้องนิวเด้
สบายด
อ
โอ้ย
ีมาเด้อกินข้าว ตู้น้ำหอมเอ้ยลูกตะนอนนะบ่ กินข้าวข้าวพัดเด้
ได้เวลาอีกวินเนอร์กัน
อ
อ่ะ เอาตัวลายบ่ เออกินเบิดบ่ลูก หายแท้อันนี้ อารวาสแท้เนาะมื้อนี้อารมณ์บ่ดีแท้
แซ่บทั้งหมดเลยเผ็ดอยู่
แท้อันนี้คือยัง ฮ้อนบ่ลูกบ่
มาค่ะมากินน้ำแม่ค่ะมาแม่ป้อนมา
มาให้ป่อนมา
ฮ้อนบ่น่ะ
<laughs>
จะเฮ็ดไปนั่นน่ะ
มาไว้มาไว้ มาพี่เอาพูด
มาป้อนไข่ดาวมา
เอาถ้วยมา เอาถ้วยมานั่งทั้งพี่เอาถ้วยมาเอามาเอาถ้วยมา
ไปหาแม่ตุ้ยไว้เอา
ถ้วยมาทางนี้
ไปจับไปลูกโอเค เหียบ่เลย
มันป้อนกินเองมาป้อนแม่ป้อนแม่ป้อนแม่ด้วยป้อนแม่ มาป้อนตุ้ยมาป้อนตุ้ยเด้อ
ตุ้ยเอาเองแบบ เปลี่ยนกันกิน
มาไม่ป้อนให้
ไปนั่งใกล้ ไปหาแม่ตุ้ยอ่ะ เอาแขกไปทางไหนตุ้ยบอก แขกเลยวินแก่
แขกเรา จะไปไหนเลย
มาเด้อมาเด้อปลาลุงไอ้น้องกินข้าวนำกันเด้อ น้องปลาลุงแม่ลูกอ่ะ
มาลงมากินข้าวยัง
ว่าแต่แซ่บแซ่บอ่ะบ่ของปลาลุง
เลย
แอบหัน
แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่
ห้องอยู่ฮะ ห้องอยู่ห้องปลาดุงอยู่ห้องไม่ตู้อยู่ตู้น้ำหอมเด้อค่ะ
แซ่บ มาเด้อปลาลุงกินข้าวเด้อเหียบ่เลย
มา ตู้ดาวค่ะตู้ดาวมากินข้าวตื่นนอนนะบ่ค่ะ กินข้าวแล้วไม่ตุ้ยค่ะกินข้าวตำกระปูเด้อค่ะ
มีแต่เอาสินอนได้ซ้ำนี่ มัมมัมมัม
ไอ้ทอดสับเด้อย่าโทรหาไม่ดาวเด้ค่ะ มาวิน พ่อบุญมีเลยค่ะโทรหาไม่ดาวบ่ได้ค่ะ
ใช่บ่นี่
แซ่บปลาลุงเลย
เห็นบ่ บ่จะเข้าเลย แต่ไปโรงเรียนมันไปดูเนาะเป็นมือกล้องให้แม่
ไปทางไหนอยู่บ้านนี่
เลยเอาสิ
ไป
มาที่บ้านมัน
แล้วไปแล้วไปแล้ว
เลย
ไปแล้ว
เอาพี่ ไปไหนได้บ่ ไปได้บ่ ไปกินผู้เดียวบัด
นั่งลง
เอาดู
พี่ ติดหน้าแข้งพี่
เดี๋ยวไปเนี่ย
อืมอืมโอเค
พอแค่กันกินไปก่อนแล้วไม่เท่า แล้วช่วยเขาผูกกันทุกคนเนาะ
เอาเป็นคือเหอะ
กินสิ่งแห้งไปแล้ว แล้วเขา เอาละเขาด้วยไหม
ไปอ่ะอ่ะ
โอ้ยให้ปลาลุงมึงเนี่ย กิน เต็มเบิดให้ปลาลุงมึงเนี่ย มัมเพิ่นหรือไหม
มันก่อนนะลูกเด้อ
บ่ฮะ เยี่ยมเยี่ยม
อืม
ตบมือตบมือ มาแล้ว
ไม่แต่ใช่อีก
ให้ปลาลุงมึงเนี่ยเยี่ยมเยี่ยม ตัวลงมาเลย มีหมูกบ่ เป็นมัดบ่
ตุ้ยแซ่บป่ะ
มามาโอเคโอเคโอเค ทำปลาลุงเนี่ย
ปอนปลาลุงเนี่ย
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดให้ปลาลุงกินให้ปลาลุงเบิ่งวินเนอร์กินข้าวนะ
ปลา
ปลาปลาบ่ ใช่พ่อปลาดิพ่อปลาไปใช่ ฮะ ไปผู้ พ่อปลาไปผู้บ่ ไปใช้ พ่อปลาไปใช้ ไปไกลบ่ดูบ่ ไปไปนี่ เพชรบ่แม่ตุ้ย เปิ้นปากกันนั่นเนาะปากบาง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นี่ ไปสิให้ ให้แล้วคลิปแม่บ่ได้แล้ว เยี่ยมเยี่ยมให้ปลาลุงเบิ่งแหน่เยี่ยมปลาลุงเบิ่งแหน่
กินกิน
อ๋อยินดีก็เป็นเนาะ
ใส่หมกพริกลายมันกระพริบเลย
เอ้ยเอากูบ่ได้เพชรเนาะนี่ ยันว่าเจ้านั่นใส่พริกสามหมาก
รู้ชาม
หาวนิดหน่อยเลย เอาไปเพชร เจ้าน้ำปากบางเลยกินเคี่ยวหมากลาย กินอย่างกับเพชร แบบมันจี้ไม่จู้หรือกี่อ่ะ กินเลย แซ่บบ่แซ่บบ่ กินไข่บ่กินไข่บ่แล้วแม่เอาไข่ให้ไหม ไข่ทำมันตุ้ยมันจุก อ่ะ เห็นไร ข้างในมือน่ะ แบบเนี้ยข้าวจะไปอาบน้ำด้วยเจ้าเด้อ มีตุ้ยหากินกาแฟบอกคือบ่อยาก
กินกาแฟแล้ว
พ่อมันจะบ่อยากเข้า
บ่ถ้ามันกินแล้วมันเผ็ดปากแล้ว
กินกาแฟก่อนเข้ามันตุ้ยพี่น้องเลย ข้าวเช้าแบบบ่ค่อยอยาก แบบข้าวแรงกับข้าวเที่ยงเต็มที่
เออ
ไปเถอะอดข้าวแรงข้าวแรงให้มันตุ้ยเลย แต่ว่าข้าวแรงง่ายบ่อ้วน ไปก่อนนะ ก่อนนะ แซ่บเยี่ยม กินหน่อย เอ้าเฮ้ย บอกกินไข่บอกกินอย่างกินอย่างไรเห็นน่ะ กินอยากกินแต่ข้าวที่หรอก
อยากเข้าเลยไม่ได้กินข้าวได้ปะลูกไม่เลยนี่นะ
อยากกินแต่ข้าวหรอก
ข้าวละคาย
ไม่อยากอาหาร อาหารใส่แต่แมงไส้หรอก ไปแบบ
น่าจะไม่แข้งแน่คนขายนะ
ใบอันอ่อนเนี้ย
อืม
ดูข้อได้ไหมใบข้ออ่อนเนี้ย
อ่า
กำลังปรุงใหม่
อะไรได้พี่บ่าวเรา มาหาได้หาหน้าน่ะ
เป็นหมักกินใบกะเพราเราดูมันข้าวกินใบกะเพรา มันจะถึงมาพริกไปจ้ะ
บอกให้เราชื่ออัน ใช่ก็ที่
เรากับบริมาเนาะนี่
บอกให้ประตูให้เขาแขกบอกดาว ให้เรามาชื่อมาสั่งแล้วใช่ให้อย่าขี้อยู่เลย อะไรพวกนั้นก็อย่าคอยชื่อวันนี้อย่าคอยชื่อ ว่าเจ้าว่าเป็นว่าเจ้าบ่ขี้
ไปเนาะ
ไปเงาแล้วก็ขี้ลูกเลย มาสิได้เลยกันขี้รถต่างหากมันสิไปใช้
มันได้เลย เฮ้ย
แล้วเมื่อเราจะไปทาง
น้ำหมอ เขาเจ็บตัว
อืม
คือประกาศคือประกาศแม่มันบัดหินไปจังเนาะ
โบ คือฉันเบิดนั่นแน่
มันบัดเครื่อง ปูทางยางพี่น้องปูทางคอนกรีตเนาะ แต่ก็บอยคอนญี่ปุ่นแล้วไปนำทาง โยมมาว่า โอ้เธอเจอเด้ เธอเจอเด้
บอกเธอลงมาดินเด้อมึงเด้อ
วันอาทิตย์
แล้วไม่จะมีอยู่นะเก่งกว่า
แกงน้ำใหม่เนาะ มาเลยลูก ตุ้ย เนี่ย ตัวป่วนปลาดุงเอ้ยสิเอาวินเนอร์อันเมื่อป่วนอยู่บ้านปู่กัน เอาวินเมื่อว่าวิน
มีได้มึงสิเมื่อปูบ่ ฮะ
ไปว่าปู่อ่ะ
พอแค่ว่าหมอยเมื่อหลายมือซ้ำเราอ่ะโอ้ยหมอยเมื่อหลายเราอ่ะ
เฮ้ย บอกได้กันหน่อยแล้วนะ
เมื่อหลายมือเราอ่ะ
ตาแรกไปได้หน่อยเนาะ
ปู แล้วบ้านปูเลย
เมื่อบ้านปู่ปะ
น่ะ
เอายังลูก
เมื่ออยู่น้ำเกลือแก้ตาบ่ เมื่อแก้ตาเอาบ่
พาไปเนอะเมื่อหาปู่ก่อนไปลงเลยเนาะ เนี่ยเมื่อทำบุญให้ย่า ให้ป้า
ปูอันตาแล้วยังบอกเมื่อที่
คุณแรกบัตรมีรถคุณแรกนะ บัตรเราเอารถมาคุณแรก
โอ้ ชื่อแท้ไหนแล้วดูแล้ว
เอาแล้วเอายังหายานเนาะ
เมื่อยาก มันจะไปหาพักน้ำไว้ใช้น้ำไว้ได้บ่ล่ะ
เอาที่รถยังไปแม่
ได้จะเมื่อเอา
มีรถโดยสารอยู่
นี่ข่าวได้จากเมื่อ
มาบัตรนะ
มาแล้ว เมื่อจวนเนี่ย น้องนิวพากันขี่รถโจดนั่นแหละค่ะ ลิงที่ลงเตงค่ะอันคุณโตไปเอาอันหมอสากไผ่ ผ้าหน้าเมงตู้ใหญ่ตู้กลม
เฮ้ยได้ค่ะเนาะ
มาจากไผ่เด้อ
พาไปตุ้ยเมื่อเจาะเบิ่งอันเทียงก่อนพี่น้องไอ้เนาะ
เมียนไปสั่งก่อนน้องนิวว่าไปสั่งอันโกกพูนอยู่คนน่ะ
ไปซะพี่น้องไอ้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ แม่น้องนิวก็สิได้ขอลาแล้วเด้อจ้ะพี่น้องไอ้เนาะไปพบพ้อกันคลิปหน้าเอามาสบายดีป้าลุงกันจ้ะ สบายดีป่ะ
สบายดีอ่ะสบายดี
มาสบายดีป้าลุงกันสบายดีป้าลุงกัน
สบาย ป่าลุ
สบายด
ง
สบายดีป้าลุงกัน
ีป้าลุง
ไปจ้ะพี่น้องไอ้เนาะไปพบพ้อกันคลิปหีน้าเด้อเนาะคลิปนี้ก็
สบายด
กินข้าวอ่างป้าอ่างลุงอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะพากันเข้าครัวกับน้องนิวพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะคลิปนี้สบายดีสบายดีเบิดทุกคนเด้
สบายดีป่าลุงบ๊ายบาย
อเนาะ เอ้ ยบ๊ายบายวินสบายดี เพิ่นน่ะบ่อยากเฮ็ด อยากเล่นถ้วยเล่นบ่วงปะลุงเอ้ยเนาะ
กินได้ข้าวนะ